วงการเกมก็มีเรื่องให้เราได้ติดตามกันอีกครั้ง เมื่อยูทูบเบอร์เกม Marvel Rivals ออกมาแฉว่าตัวเองเนี่ยโดนสตรีมเมอร์หญิงในทีม ร่วมกันปั่นหัวปล่อยข่าวปลอม จนเขานั้นโดนไล่ออกจากการแข่งขัน ซึ่งสุดท้ายคดีก็พลิก ฝ่ายหญิงโดนจับได้พร้อมกับวีรกรรมสุดอื้อฉาวมากมาย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว รีเฟรชสดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ เหตุการณ์ความขัดแย้งทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นจากการแข่งขันรายการ Deadpool Creator ครับทัวร์นาเมนต์ของเกม Marvel Rivals ที่ถูกจัดขึ้นโดยสตรีมเมอร์ชื่อดัง อย่าง บาซิม ซี บี และได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากผู้พัฒนาเกมอย่าง Netease รายการนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นเวทีโปรโมตตัวละครใหม่อย่าง Deadpool ควบคู่กับการเปิดตัวเนื้อหาในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงของตัวเกมทำให้การแข่งขันครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างมากจากทั้งผู้เล่นและก็ผู้ชมไลฟ์สตรีมทั่วโลก Deadpool Creator ครับมีเงินรางวัลมากกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์หรือราวๆหนึ่งล้านสามแสนบาทด้วยกัน โดยทีมที่คว้าอันดับหนึ่งได้จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ซึ่งถ้าแบ่งให้ผู้เล่นทั้ง หก คนในทีมก็จะตกคนละ สามพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่มากนักสำหรับสตรีมเมอร์ชื่อดังบางคน แต่สำหรับผู้เล่นอย่าง Kingsman ซึ่งเขายังเป็นนักศึกษา เงินจำนวนนี้เนี่ยมีความหมายอย่างยิ่ง เพราะสามารถนำไปใช้เป็นค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายสำคัญในชีวิตจริง นี่จึงไม่ใช่แค่เกมโชว์ แต่เป็นโอกาสสำคัญของ Kingsman ที่จะคว้าแชมป์รายการและเงินรางวัลมาใช้สำหรับการเล่าเรียนได้ ในด้านกระบวนการคัดเลือกผู้แข่งขัน รายการนี้เองได้รวบรวมคอนเทนต์ครีเอเตอร์และก็สตรีมเมอร์ทั้งหมด สี่สิบแปด คน ก่อนจะนำมาแบ่งทีมด้วยระบบที่เรียกว่า Reverse Poker Draft ซึ่งเป็นระบบ draft ที่เน้นความยุติธรรม กัปตันทีมแต่ละคนจะได้รับเอกสารข้อมูลที่ระบุรายละเอียดของผู้เล่นทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการเล่น ตัวละครที่ถนัดเป็นพิเศษ ระดับ rank รวมไปถึงบทบาทที่เหมาะสมในทีม เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจเลือกลูกทีมเข้ากับสไตล์การเล่นของกัปตัน และหนึ่งในทีมที่ถูกจับตามองก็คือทีมของ ซี ซี ซึ่งเธอทำหน้าที่เป็นกัปตันทีม และเธอเองเนี่ยก็ตัดสินใจเลือก Kingsman เข้ามาในทีมเป็นคนแรกในตำแหน่ง Duelist การเลือกครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจเพียงลำพัง แต่ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ชมในแชทที่ต่างยืนยันตรงกันว่า Kingsman คือผู้เล่นที่มีฝีมือโดดเด่น และสามารถสร้างความได้เปรียบให้ทีมได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นเนี่ยทีมจึงค่อยๆได้สมาชิกคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นลูซี่ เคซี่ และก็ซาซ่าซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นครีเอเตอร์ที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกัน และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของทีมที่ภายนอกดูเหมือนจะพร้อมสมบูรณ์ แต่ภายในเนี่ยกลับซ่อนรอยร้าวที่กำลังรอวันปะทุขึ้นมา ในวันแข่งขันจริงรวมถึงช่วง scrim ชนวนเหตุสำคัญที่ค่อยๆจุดไฟความขัดแย้งภายในทีมมันก็เริ่มต้นจากมุมมองต่อการแข่งขันที่ไม่ตรงกันอย่างชัดเจน ระหว่าง Kingsman ที่มองว่านี่คือรายการชิงเงินรางวัลจริง มีผลต่อชีวิตและอนาคต กับเพื่อนร่วมทีมบางส่วนที่มองการแข่งขันในครั้งนี้เป็นคอนเทนต์ เป็นพื้นที่สร้างความสนุกและบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากกว่าการเอาชนะทุกอย่างด้วยความจริงจัง ความต่างตรงนี้เนี่ยกลายเป็นรอยร้าวตั้งแต่ยังไม่ทันลงสนามอย่างเป็นทางการ Kingsman พยายามเล่นอย่างเต็มที่แบกทีมแบบสุดๆ พอเห็นทีมเริ่มเสียเปรียบ เขาก็เลยเสนอให้ทีมเนี่ยเล่นตาม meta ของเกมในขณะนั้น อย่างเช่นแผนสาม sup และแนะนำให้ปรับเปลี่ยนตัวละครเพื่อรับมือกับทีมคู่แข่งที่มีรูปแบบการเล่นอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขานำเสนอไปนั้นกลับไม่รับความร่วมมืออย่างที่ควรจะเป็น แถมยังโดนมองว่าเป็นการกดดันและควบคุมทีมมากเกินไป โดยเฉพาะในสายตาของเพื่อนร่วมทีมที่อยากเล่นแบบที่ตัวอยากเล่นแบบไม่จริงจัง สถานการณ์เนี่ยมันก็เริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อการแข่งขันดำเนินไป โดยเฉพาะตัวของซาซาที่ยืนยันจะเล่นตัวละครอย่าง Black Widow ต่อไป แม้จะถูกทีมฝั่งตรงข้ามตบยับจนตาย ห้า ครั้ง โดยไม่สามารถฆ่าใครได้เลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่ Kingsman ต้องแบกเกมสุดๆ ทำทุกอย่างเพื่อทีมด้วยผลงานฆ่า สิบแปด ตาย สอง ความแตกต่างของผลงานในสนาม ยิ่งทำให้ Kingsman รู้สึกว่าทีมจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหากต้องการชัยชนะ เมื่อตัวของ Kingsman พยายามจะชี้เห็นถึงปัญหา และขอให้มีการเปลี่ยนตัวละครเพื่อเพิ่มโอกาสชนะ เสียงของเขากลับถูกมองว่าเป็นความน่ารำคาญ และถูกกล่าวหาว่าทำลายบรรยากาศดีๆภายในทีม บทสนทนาเนี่ยเริ่มหลุดจากเรื่องภายในเกม ไปสู่การโจมตีเรื่องส่วนตัว โดยกัปตันทีมอย่างซีซี่ถึงกับสั่งให้เขาหยุดพูด พร้อมด่าทอ Kingsman ว่าขาดทักษะทางสังคม เพราะใช้ชีวิตอยู่กับเกมมากเกินไป บรรยากาศภายในทีมเนี่ยเลวร้ายมาก เมื่อ Kingsman พูดตรงๆว่าเขาจำเป็นต้องชนะรายการนี้เพื่อนำเงินรางวัลไปจ่ายค่าเทอม แต่แทนที่จะได้รับความเข้าใจ เขากลับถูกลูซี่ใช้คำพูดล้อเลียนเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินของเขา เหตุการณ์นี้ทำให้เส้นแบ่งระหว่างความเห็นต่างเรื่องเกม กับการบูลลี่ส่วนบุคคลถูกลบเลือนไปอย่างสิ้นเชิง ความขัดแย้งเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในทีม เพราะหลังจากนั้นแฟนหนุ่มของซาซ่าได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ เขารวบรวมคลิปวิดีโอจากการสื่อสารในทีมที่ถูกตัดต่อและคัดเลือกเฉพาะบางช่วง ซึ่งเผยให้เห็น Kingsman ในมุมที่ดูหยาบคายและก้าวร้าว ก่อนจะส่งต่อไปให้บาซิมผู้จัดการแข่งขัน พร้อมกล่าวอ้างว่า Kingsman มีพฤติกรรม toxic และละเมิดกฎความเป็นมืออาชีพของรายการ ทั้งที่คลิปเหล่านั้นไม่ได้เป็นการสะท้อนบริบททั้งหมดของสถานการณ์เลย สุดท้ายบาซีตัดสินใจแบน Kingsman ออกจากการแข่งขันทันที โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า เนื่องจากเชื่อข้อมูลที่รับว่าเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อเพื่อนร่วมทีม และวิจารณ์รายการในทางลบ แม้ Kingsman จะพยายามอธิบายว่าเขาเพียงต้องการเสนอแผนการเล่นเพื่อชัยชนะ และไม่ได้มีเจตนาทำร้ายหรือว่าดูหมิ่นใคร แต่การตัดสินใจเนี่ยก็ไม่ถูกย้อนกลับ เขาถูกถอดออกจากทีมในทันที และมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาแทนที่ราวกับเขาเนี่ยไม่เคยมีตัวตนอยู่ในทีมนี้มาก่อนเลยหลังจากที่ Kingsman ถูกถอดออกจากทีมอย่างกระทันหัน เขาตัดสินใจออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านวิดีโอบนช่องของตัวเอง เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมมองของเขาอย่างตรงไปตรงมา โดยมันเป็นการเรียบเรียงเหตุการณ์ตามลำดับตั้งแต่ช่วงซ้อม ช่วงแข่งไปจนถึงวินาทีที่เขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองถูกแบนออกจากการแข่งขันโดย Kingsman ย้ำชัดว่าการออกมาพูดครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างดราม่า แต่เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง และอธิบายความจริงที่เขารู้สึกว่ามันกำลังถูกบิดเบือนไปในตัว หนึ่งในประเด็นหลักที่เขาออกมาโต้แย้งก็คือข้อกล่าวหาว่าเขามีพฤติกรรมที่ด่าทอเพื่อนร่วมทีม Kingsman ยืนยันว่าตลอดการแข่งขันเขาไม่เคยโจมตีใครแบบส่วนตัว คำพูดทั้งหมดที่เขาใช้ล้วนเกี่ยวข้องกับในเกมล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตัวละคร แผนการเล่นหรือว่าการปรับกลยุทธ์เพื่อรับมือกับคู่แข่ง เขามองว่านี่คือเรื่องปกติของการแข่งขันที่มีเงินรางวัลและเป็นสิ่งที่ควรถูกแยกออกจากการโจมตีบุคคลอย่างชัดเจน เขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่รุนแรงยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือการถูกตราหน้าว่าเป็นพวกเกลียดผู้หญิง Kingsman ระบุว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับเพศของเพื่อนร่วมทีม สิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มีเพียงการตัดสินใจในเกมเท่านั้น และถ้าคนที่เล่นพลาดเป็นผู้ชาย เขาก็จะพูดในลักษณะเดียวกัน การเหมารวมว่าเขาเกลียดผู้หญิงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เขามองว่ามันไม่ยุติธรรมและเกินความเป็นจริงไปมาก อีกประเด็นหนึ่งที่ Kingsman พยายามชี้แจง คือเรื่องแชทของเขา เขายืนยันว่าตลอดเวลาที่เกิดดราม่า เขาพยายามห้ามปรามไม่ให้ผู้ชมในแชทไปโจมตีหรือคุกคามใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้อง เขายอมรับว่าไม่สามารถควบคุมทุกคนบนโลกได้ แต่ยืนยันว่าในฐานะครีเอเตอร์เขาไม่เคยสนับสนุนการบูลลี่ หรือว่าการล่าแม่มด และไม่เห็นด้วยกับการนำพฤติกรรมของผู้ชมบางส่วนมาใช้ในการตัดสินตัวเขา นอกจากนี้ Kingsman ยังตั้งข้อสังเกตที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามตาม นั่นคือหลังจากที่เขาถูกเตะออกจากทีม ชื่อของเขาถูกแทนที่ด้วยสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียง และฐานผู้ชมมากกว่าอย่างม็อกซี่แทบจะทันที เขาไม่ได้กล่าวหาตรงๆว่านี่คือแรงจูงใจที่แท้จริงของการแบน แต่ก็ชี้ให้เห็นว่าจังหวะเวลาและการตัดสินใจดังกล่าวทำให้เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าความเหมาะสมทางคอนเทนต์อาจมีน้ำหนักมากกว่าความเป็นธรรมในเชิงการแข่งขัน วิดีโอของ Kingsman จบลงด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเหนื่อยล้าและก็ผิดหวัง เขาไม่ได้ขอความสงสาร แต่ต้องการให้ผู้คนเนี่ยรับฟังเรื่องราวจากอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ถูกทอย เรื่องของผู้เล่นที่มองการแข่งขันอย่างจริงจัง ถูกผลักออกจากเวทีด้วยข้อกล่าวหาที่เขาเชื่อว่าไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงทั้งหมด และนั่นเองทำให้คลิปนี้เนี่ยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามครั้งใหญ่ต่อทั้งผู้เล่นในทีมและก็ผู้จัดการแข่งขัน หลังจากวิดีโอชี้แจงของ Kingsman ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสของเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่เคยถูกเล่าเพียงด้านเดียวเริ่มถูกตั้งคำถาม หลักฐานหลายชิ้นที่เคยถูกใช้เป็นเหตุผลในการแบน ถูกนำกลับมาตรวจสอบใหม่ และผู้คนก็เริ่มดูคลิปเต็มๆ ฟังบริบทใหม่ทั้งหมด และเปรียบเทียบกับสิ่งที่ถูกกล่าวหา ความจริงที่เคยถูกบิดเบือนก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ส่งผลให้แรงกดดันจากสาธารณชน เริ่มหันกลับไปยังฝั่งผู้จัดงานและสมาชิกในทีม บุคคลแรกที่ออกมาเปลี่ยนท่าทีอย่างชัดเจน ก็คือบาซีผู้จัดการแข่งขันที่ออกมายอมรับต่อสาธารณะว่า การตัดสินใจแบน Kingsman เป็นความผิดพลาดที่เกิดจากความเร่งรีบ และการรับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียว บาซิมบอกว่าเขาเชื่อคลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อและเล่าเรื่องในเชิงชี้นำ โดยไม่ได้เปิดโอกาสให้ Kingsman ได้ชี้แจง เขายอมรับว่าตนเองถูกชักจูงด้วยอารมณ์และก็แรงกดดันในช่วงเวลานั้น และแสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจของเขา ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและโอกาสของผู้เล่นคนหนึ่งอย่างรุนแรง ขณะเดียวกันแฟนหนุ่มของซาซ่าก็ออกมายอมรับบทบาทของตัวเอง เขายืนยันว่าเป็นผู้รวบรวมและส่งคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาบิดเบือนไปให้ผู้จัดงาน เพื่อกดดันให้ Kingsman ถูกถอดออกจากทีม แม้ว่าซาซ่าจะพยายามห้ามปรามแล้วก็ตาม แฟนหนุ่มอ้างว่าการกระทำทั้งหมดเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ความโกรธและความรู้สึกอยากปกป้องคนที่รัก จนไม่สามารถควบคุมสติได้ในขณะนั้น แม้คำขอโทษจะถูกส่งออกมา แต่สำหรับหลายคนนี่คือการยอมรับว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันมาจากการจงใจเล่าเรื่องเพียงครึ่งเดียว ในฝั่งของซีซี่กัปตันทีมซึ่งเคยเป็นหนึ่งในคนที่โจมตี Kingsman อย่างรุนแรงที่สุด ก็ออกมาขอโทษต่อสาธารณะ เธออธิบายว่าคำพูดรุนแรงเช่นการด่าว่า Kingsman ขาดทักษะทางสังคม หรือการใช้ถ้อยคำหยาบคายใส่ผู้สนับสนุน เป็นผลจากอาการแพนิคและความเครียด หลังจากได้รับการแจ้งเตือนจำนวนมหาศาลบนโลกโซเชียล อย่างไรก็ตามคำขอโทษของเธอนั้นกลับถูกตั้งคำถามอย่างหนัก เนื่องจากมี community note และก็หลักฐานแสดงให้เห็นว่าหลังจากเหตุการณ์เริ่มซาลง เธอยังคงโพสต์ข้อความเหน็บแนมและใส่ร้าย Kingsman อย่างต่อเนื่อง ส่วนลูซี่ก็ไม่รอดจากกระแสวิจารณ์เหมือนกัน เธอถูกโจมตีอย่างหนักจากคำพูดล้อเลียนปัญหาทางการเงินของ Kingsman และนำเรื่องเงินค่าเทอมไปเปรียบเทียบกับประเด็นอ่อนไหวในระดับโลก ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์ และขาดความเห็นอกเห็นใจ วิดีโอและคลิปบางส่วนที่เธอพูดในลักษณะดังกล่าวถูกลบไปในภายหลัง แต่ร่องรอยของคำพูดเหล่านั้นน่ะยังคงถูกบันทึกและแชร์ต่อไปในโลกออนไลน์ไม่พอเท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยยังถูกตั้งคำถามมากมายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของซีซี่ที่อ้างว่าอยากได้บรรยากาศดีๆมากกว่าความกดดัน แต่ทำไมถึงเลือกมาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่มีความกดดันตั้งแต่แรก แถมมันยังพ่วงมาด้วยคำถามที่ว่า ถ้าเกิดผู้ชายทำพฤติกรรมแบบที่ซีซี่ทำผลลัพธ์ที่ตามมามันคงหนักหนากว่าที่ซีซี่และผองเพื่อนต้องโดนอยู่อย่างนี้ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่ได้จบแค่คำขอโทษลอยๆ หลังจากกระแสเริ่มเปลี่ยนทิศ Kingsman ก็ได้ตัดสินใจปล่อยเอกสาร Google Doc ซึ่งกลายเป็นหมัดน็อกสำหรับเรื่องนี้ เอกสารดังกล่าวเนี่ยรวบรวมหลักฐานเป็นลำดับ ทั้งภาพแชทหลุดไทม์ไลน์เหตุการณ์ และคำอธิบายประกอบที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้น ความพยายามผลักเขาออกจากทีมไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบในวันแข่ง แต่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าไว้เป็นอย่างดีภายในเอกสารมีภาพบทสนทนาในกลุ่มที่แสดงให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า มีการพูดคุยกันถึงการหาคลิปอะไรก็ได้ เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการเตะ Kingsman ออกจากทีม โดยไม่สนใจว่าคลิปนั้นจะสะท้อนความจริงครบถ้วนหรือไม่ ข้อความบางส่วนยังดูถูกเขาอย่างชัดเจน ด้วยการบอกว่าไม่ว่าใครหน้าไหนก็สามารถหาคนมาแทนได้ และสะท้อนทัศนคติที่ไม่ต้องการผู้เล่นที่จริงจังกับเงินรางวัลเพราะมองว่าเป็นคนที่ทำลายบรรยากาศของทีม นี่ทำให้ภาพของเหตุการณ์เปลี่ยนจากความขัดแย้งเฉพาะหน้า เป็นการจงใจเลือกแพ้รับบาปตั้งแต่ต้น นอกจากนี้ Kingsman ยังแนบหลักฐานการสนทนาแบบส่วนตัวระหว่างเขากับซีซี่ ซึ่งยิ่งทำให้สังคมตั้งคำถามหนักขึ้น ในข้อความเหล่านั้นซีซี่พยายามกดดันให้เขาลบวิดีโอชี้แจง หรืออย่างน้อยให้อัปโหลดคลิปใหม่เพื่อล้างมลทินให้กับเธอ โดยอ้างว่าเธอเด็กกำลังเผชิญหน้ากับอาการแพนิคจากการถูกคนจำนวนมากเข้ามาด่าทอในโซเชียล และเรียกกลุ่มคนเหล่านั้นว่าพวก เอ็น พี ซี ไม่มีหัวคิด อย่างไรก็ตาม Kingsman ยืนกรานปฏิเสธ เขายืนยันว่าคลิปของเขาเนี่ยเป็นเพียง footage ที่บันทึกเหตุการณ์จริง และตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาย้ำกับผู้ชมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ห้ามไปคุกคามหรือว่าโจมตีใครเด็ดขาด การเปิดเผยเอกสารดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของซีซี่อย่างรุนแรง ผู้คนเริ่มมองว่าเธอแสดงพฤติกรรมตีสองหน้า ระหว่างภาพลักษณ์สาธารณะที่ออกมาขอโทษกับข้อความลับหลังที่เต็มไปด้วยความรุนแรง กระแสนี้เนี่ยลุกลามไปถึงระดับผู้สนับสนุน เมื่อสปอนเซอร์อย่าง Infinity Mice และก็ Solaris ประกาศยุติการสนับสนุนและตัดความสัมพันธ์กับเธอทันที เหตุการณ์เนี่ยยังถูกพูดถึงในวงกว้างขึ้นไปอีก เมื่อสตรีมเมอร์ชื่อดังระดับโลก อย่างชาลีหรือว่า Moist Critical ออกมาวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า พฤติกรรมของซีซี่คือสิ่งที่ย่ำแย่และใจร้ายที่สุดในดราม่าทั้งหมด ขณะเดียวกันเขายังชื่นชม Kingsman ที่แสดงวุฒิภาวะ ด้วยการพยายามควบคุมแฟนคลับ และไม่ปล่อยให้ความโกรธนำไปสู่การคุกคามอื่นๆด้วย แม้ในภายหลังซีซี่จะพยายามชี้แจงว่าเธอไม่ใช่คนที่รายงานเรื่องต่อผู้จัดงานโดยตรง และโยนความรับผิดชอบให้แฟนหนุ่มของซาซ่า พร้อมกับออกมาขอโทษที่เคยด่าทอ Kingsman แต่กระแสสังคมเองก็ยังไม่ยอมคลี่คลายง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อวิดีโอชี้แจงของเธอถูกวิจารณ์อย่างหนัก จากการใส่โฆษณาคั่นในคลิปมากถึง สิบสอง จุด ในคลิปความยาวเพียงแค่ สิบห้า นาที สิ่งนี้ทำให้หลายคนมองว่าคำขอโทษนั้นขาดความจริงใจ และยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าภายในทีม แต่เป็นภาพสะท้อนปัญหาลึกของวัฒนธรรมครีเอเตอร์ที่พร้อมจะเหยียบใครสักคนเพื่อรักษาภาพลักษณ์และผลประโยชน์ของตัวเองอ้อแล้วทางบาซิมเนี่ยก็ได้ทำการแบนซีซี่และก็ลูซี่ไม่ให้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดขึ้นในอนาคตอีกต่อไป ไม่พอเท่านั้นทางด้านของซาซ่า คนที่ทำให้ Kingsman โดนเตะออกนั้น ในตอนหลังเนี่ยเธอก็ได้ออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น คำขอโทษของซาซ่าเป็นเพียงการอธิบายมุมมองของตัวเอง ควบคู่กับการยอมรับความผิดบางส่วน โดยเธอเริ่มจากการขอโทษที่ใช้เวลานานกว่าจะออกมาพูด เพราะต้องการตั้งสติและทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด เธอมองว่าดราม่าที่เกิดขึ้นถูกขยายใหญ่เกินความจำเป็น ทั้งที่จริงแล้วอาจจะจบลงได้ด้วยการพูดคุยกันตรงๆ และยอมรับว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องล้วนมีส่วนที่ทำให้เรื่องบานปลาย ในประเด็นการเล่นเกมซาซ่ายอมรับว่าเธอควรเปลี่ยนตัวละครจาก Black Widow โดยอธิบายว่าเกมที่ถูกนำไปเผยแพร่เป็นเพียงช่วงซ้อม scrim ไม่ใช่การแข่งขันจริง เธอจึงใช้โอกาสนี้ในการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองกับตัวละครที่ถนัดที่สุด เธอยืนยันว่าการดื้อเล่นตัวละครนี้ไม่ได้มาจากอีโก้หรือความตั้งใจจะถ่วงทีม แต่เป็นเพราะว่าตัวละครที่ Kingsman แนะนำให้เล่น ต่างก็อยู่นอกเหนือ hero pool ของเธอ และเธอไม่มีเวลาฝึกซ้อมมาก่อน แม้จะยอมรับว่ามองย้อนกลับไปแล้ว เธอควรลองเปลี่ยนไปเล่นตัวละครอื่นบ้าง ซาซ่ายังชี้แจงว่าเธอไม่เคยมีเจตนาจะดูถูกหรือพูดจาเสียหายใส่ Kingsman และเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสับสนเสียงของเธอกับผู้เล่นหญิงคนอื่นในทีม จนเกิดกระแสเกลียดชังเกินความเป็นจริง เธอยอมรับว่ามีช่วงที่เริ่มพูดเสียงแข็งหลังจากถูกถามเรื่องเดิมซ้ำๆและขอโทษในจุดนี้ แต่ก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะดูหมิ่นเขา หากการกระทำหรือคำพูดใดของเธอทำให้ Kingsman รู้สึกไม่ดี เธอก็ขอโทษจากใจจริง ในส่วนของประเด็นแฟนหนุ่มของตัวเอง ซาซ่าพยายามแยกความรับผิดชอบให้ชัดเจน เธอยืนยันว่าไม่ได้ร่วมมือหรือรู้เห็นกับการส่งคลิป หรือว่าการจัดการเอกสารใดๆทั้งสิ้น เธอเล่าว่าในวันแรกของการซ้อม เธอเป็นคนห้ามแฟนหนุ่มไม่ให้ส่งคลิปได้ เพราะเกมดำเนินไปได้ดี และเธอเชื่อว่าสามารถจัดการความกังขาของ Kingsman ด้วยการพูดคุยกันเองได้ อย่างไรก็ตามในวันถัดมาแฟนก็ได้ส่งคลิปไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันโดยที่เธอไม่รู้ตัว จากความรู้สึกว่าอยากปกป้องเธอมากเกินไป ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจอย่างเร่งรีบของผู้จัดงาน และซาซ่าก็ชี้ว่าภายหลังบาซิมเนี่ยได้ออกมายอมรับความผิดพลาดในจุดนี้แล้ว ส่วนแฟนหนุ่มของซาซ่าตัวต้นเรื่องที่บิดเบือนความจริงทั้งหมด ในตอนนี้เจ้าตัวก็ทำการล็อกโปรไฟล์หนีเสียงกรนด่าไปเป็นที่เรียบร้อย ท้ายที่สุดกระแสเรื่องราวทั้งหมดกลับกลายเป็นแรงหนุนครั้งใหญ่ให้กับ Kingsman อย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง หลังจากความจริงค่อยๆปรากฏ ผู้คนใน community จำนวนมาก เริ่มมองเห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้ร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหาไป แต่เป็นคนที่พยายามจริงจังกับการแข่งขัน และถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เสียงสนับสนุนเนี่ยจึงหลั่งไหลมาที่เขาจำนวนมาก ทั้งครีเอเตอร์ ผู้ชม และเกมเมอร์ที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายกันมาก่อน ต่างก็เลือกช่วยเหลือเขาด้วยการ donate เงินเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและค่าเล่าเรียน ขณะที่บางส่วนก็พูดปกป้องเขาชัดเจนในโซเชียล ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการเติบโตของช่อง YouTube ของ Kingsman ผู้คนจำนวนมากพากันกด sub เพื่อติดตาม และแสดงจุดยืนว่าพวกเขาเชื่อในตัว Kingsman จนมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น sub อย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นสัญลักษณ์ว่า community เลือกยืนอยู่ข้างคนที่พวกเขามองว่าโดนรังแก และก็ถูกใส่ร้าย ในสายตาของคนหลายคนเรื่องราวของ Kingsman จึงไม่ได้จบลงแค่การถูกแบนหรือว่าถูกเตะออกจากทีม แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้เขาได้รับโอกาสที่ดีขึ้น และการยอมรับมากกว่าที่เคยเป็นนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราววิบากกรรมของเกม Hytale ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ